อ่ะ โอเคหวัดดีค่ะ หวัดดีค่ะ เสียงแปลกไหม <laughs> เสียงใหม่แปลกป่ะวันนี้ <laughs> อาจจะแปลกๆ เสียงเพิ่งแปลกๆนะ เพิ่งแปลกๆเพิ่งแปลกๆเมื่อกี้เลย <laughs> สวัสดีนะคะสวัสดีคุณฮันด้วยนะคะสวัสดีคุณ คุณนิโรนะคะสวัสดีคุณสุชาติด้วยนะคะก็ยินดีต้อนรับนะคะสู่ ช่องของใหม่นะคะกับ FREETALK ในวันนี้เนาะอือฮึ อานยองอ้าวสวัสดีคุณคีราค่ะสวัสดีนะคะ โอเค คือเสียงอาจจะมีความแปลกๆแปลกๆปนกับความเหมือนแบบ เหมือนคนเพิ่งตื่น ซึ่งสารภาพเลยว่าเพิ่งตื่นนะคะ <laughs> เพิ่งตื่น คือ สารภาพตรงๆว่าก่อนหน้านี้คือใหม่ง่วงมาก คือมันเหนื่อยเนื่องจากว่า คือใหม่เป็นคนที่ไม่ออกไปข้างนอกอะแล้วพลังอะมันหายไว เออไฮไฮสวัสดีคุณเอ้ยคุณนีคุณเมฆครับคุณเมฆลาอุ้ยสวัสดีครับไงก็ congrats กับเรื่องนี้ด้วยนะโอ้ยินดีด้วยนะคะ เก่งมาก ยังไงก็ขอให้แบบว่าทำอะไรก็ประสบความสำเร็จนะคะ กับทางนั้นเนาะโอเคสวัสดีค่ะเสวนา ใช่วันนี้คือเสวนาแบบ เสวนาจริงๆ <laughs> เสวนาจริงๆเสวนาในชนิดที่ว่ามีความแบบ อาจจะมีความนิ่งพอสมควรนะคะ เย้ๆเช่นกันครับครับผมยังไงก็ยินดีนะคะ ยินดีด้วย แป๊บนึง คือตอนเนี้ยหัวใหม่คือแบบ <laughs> หัวใหม่คือตอนนี้คือมันกำลังตื้อๆอยู่ เพราะว่าก็อย่างที่บอกเพิ่งตื่นไม่นานนี้เองค่ะ คือ เพิ่งตื่นตอนนี้คือแบบ <laughs> เหมือน feel คนเมาแล้วเพิ่งเนี่ย มาแล้วแบบเพิ่งแฮงหายแฮงมา <laughs> มัน feel นั้นเลยอ่ะ ก็วันเนี้ย ไหมอาจจะพูดตามตรงว่าไม่มีอะไรมากนอกจากการที่เราจะมานั่งคุยกันแบบ มีอะไรก็คุยนะคะมีอะไรก็คุยมีปัญหามีอะไรเกิดขึ้น หรือว่าสัปดาห์นี้แบบทั้งสัปดาห์นี้เจออะไรบ้างใหม่ก็จะมาเล่าให้ฟังเนาะเพื่อเป็นการอัปเดตเหมือนอัปเดตชีวิตอะ <laughs> feel เหมือนอัปเดตชีวิตเนาะ จริงๆใหม่ไม่ได้จริงๆใหม่ไม่ได้เอารูปนั้นมาให้ในกลุ่ม คือจริงวันนี้ใหม่ไปกินไอ้อันนั้นมาอะไรนะ Pepper Lunch Pepper Lunch มา Pepper Lunch ไอ้ที่มันเป็นข้าวอะไรนะ ข้าวผัดอะข้าวไม่ใช่ข้าวผัดไม่ใช่ข้าวผัดที่ไม่ใช่ข้าวผัดไม่ใช่ข้าวผัดนั้นนะข้าว อะไรนะข้าวที่มันเป็นหมู เออข้าวที่มันเป็นหมูสวัสดีคุณแฟรี่ครับอุ้ยคิดถึงอ่ะ รอบที่แล้วก็แบบ รอบที่แล้วคุณแฟรี่มาไทยๆนิดนึงเนาะ <laughs> ไข่เจียวปู ไม่ใช่ไข่เจียวปูอ๋อดราม่าเหรอเล่าเรื่องไข่เจียวปูเหรอ เดี๋ยววันนี้ใหม่ไปกินข้าวที่มันเป็นไอ้นี่มาอะไรนะข้าว เป็นนึกออกใช่ไหมข้าว Pepper Lunch ที่เป็น เหมือนข้าวข้างบนเอ้ข้าวแล้วก็มีข้าวโพดข้างบนแล้วก็มีหมูอยู่รอบๆอ่ะเออแล้วเขาก็ให้เราผัดเองอ่ะนั่นแหละนั่นแหละ ใหม่ไปกินมา คือ feel ด้วยความที่ว่าใหม่ไม่ค่อยไปกินแบบร้านแบบ feel ร้านแบรนด์มากเท่าไหร่เนาะช่วงเนี้ยไม่ค่อยได้ไป มีโอกาสได้ไปกินก็เลยแบบไปนั่งกินนั่งกินมาก็ มันก็ อร่อยดีเหมือนกันเนาะ <laughs> เราพูดเรื่องของกินตอนประมาณแบบ 3 ทุ่มแต่บ้า โอ้ย เสียงไหมอะแปลกหน่อยนะมันแปลกไหมอะคะมันแปลกปะ แปลกไหมแปลกมากไหมแปลกมากกว่าก่อนปกติปะเอ๊ะไม่อะไรคือก่อนปกติวะอ่ะแปลกมากกว่าปกติไหมมัน คือรู้สึกตอนนี้ฟังเสียงตัวเองแล้วมันมีความแบบ มีความ <laughs> อู้อี้ คือตอนนี้คือฟังเสียงตัวเองมันมีความอู้อี้แต่ไม่รู้ว่าแบบคือมันผ่านไมค์ไปแล้วมันโอเคขึ้นไหมอะไรเงี้ย <laughs> ไม่เหลือ <laughs> ไม่เหลือหรอเสียงมันอู้อี้มากเลยเหรอ เสียงมันอู้อี้มากเลยเหรอคะ <laughs> อืม ก็คิดซะว่าเป็นเวอร์ชันเสียงหล่อก็ได้ค่ะ <laughs> เนาะเป็นเวอร์ชันเสียงหล่อๆอะค่ะเป็นเสียงคนหล่อ คิดซะว่าเป็นเวอร์ชันเสียงคนหล่อแล้วกันเนาะ แล้วทุกคนตอนนี้ทุกคนแบบว่าเป็นยังไงเป็นเหมือนคนเป็นหวัด <laughs> เสียงคนเพิ่งตื่นนะดิแบบเพิ่งตื่นใน <laughs> วันนี้เสียงเปลี่ยนก็เป็นคนเพิ่งตื่นอ่ะ สวัสดีค่ะสวัสดีคุณโพนี่ด้วยนะคะ สวัสดีนะคะใหม่ไม่ได้เพิ่งตื่นนะคือจริงๆก็เพิ่งตื่นแหละตอน <laughs> แต่เป็นไม่ได้เป็นหวัดหรือไม่ได้เป็นหวัดแต่อะไรไม่ใช่อย่างใดนะคะเดี๋ยว ใหม่ก็อาจจะจิบนะเดี๋ยวใหม่อาจจะจิบน้ำซะหน่อย มันง่วงจริงๆอะวันนี้มันง่วงมากแบบ คือคิด feel คือตอนแรกอะใหม่ก็แบบใหม่ก็มีนอนในรถมาบ้างแล้วใช่ปะคือใหม่ไม่ได้เป็นคนขับรถนะ <laughs> ใหม่นอนในรถมาบ้างแล้วแต่ว่าคือ มันตอนนั้นมันง่วงจริงๆคือมันง่วงแบบอยู่เดี๋ยวก็หลับแบบลาแบบลาไปเลยอะไรเงี้ย มันง่วงวันนี้ง่วงง่วงจัดๆเลย ก็เลยแล้วก็เลยนอนไป2 รอบ อ๋อเมื่อกี้กำลังอุ่นๆจากไอเดนเลย ไหมไม่ได้เล่นไอเดนเลยตั้งแต่เล่นครั้งนั้นนะอ๋อแล้วก็มีเล่นกับน้อง มีเล่นกับเลมีเล่นกับเลกับตารู้อยู่บ้าง นะคะ แต่แบบคือพูดตามตรงอะไอเดนเป็นเกมที่ไหมรู้สึกถึงแบบความหัวร้อนมากๆเลย จริงๆนะมันรู้สึกหัวร้อน เพราะว่าเหมือน คือหนึ่งไอเดนมันเป็นเกมเร็วใช่ปะไอเดนมันเป็นแบบเกมเร็วอะแล้วพอมันเป็นเกมเร็วปุ๊บคือทุกสิ่งทุกอย่างมันแบบเอ้ยอันนี้เอาเสร็จแล้วเหรออ่ะอันนี้จบแล้วเหรออะไรเงี้ย มันอาจจะรู้สึกว่ามันเร็วไปนิดนึง อ๋อแล้วก็ก่อนพอเล่นไอเดนนอกจากเล่นไอเดนใหม่ก็เล่นดบดนแบบ8v2มาเหมือนกัน ก็คืออันนี้เล่นเหมือนไม่ได้เล่นในไลฟ์ก็คือเล่นนอกไลฟ์ <laughs> เขาเรียกว่าเอาตรงๆนะคือไหมวีนฉ่ำอะพูด <laughs> ตามตรงคือไหมวีนฉ่ำมาก คือมันมีฉ่ำหลายอย่างมาก <laughs> ถามน้องๆได้เลยถามแบบว่า ถามจริงๆถามใครนะเดี๋ยวถามเลได้เลยนะเรอะอีเลอะถามดิ <laughs> ว่าแบบ ไปถามแบบถามประมาณว่าแบบแบบว่าไหมเป็นยังไงตอนเล่นดบดน <laughs> แล้วนางก็จะบอกนะว่านี่หัวร้อน สวัสดีค่ะสวัสดีคุณโดโด้ด้วยนะคะ สวัสดีคุณโดโด้ด้วยนะคะสวัสดีนะคะ <coughs> ดูสิคือกระแอมบ่อยเกินนะเราอะฉันก็แอมบ่อยเกิน มันจะมีบางช่วงที่ใหม่อาจจะแบบ นิ่งๆไปนะตอนนิ่งๆอะเพราะว่า นั่งดูแจ้งเตือนไอ้นี่อยู่ ของกิน <laughs> นั่งดูแจ้งเตือนของกินอยู่ โอเค แอล ขยับนิดนึงนะ โอเคสวัสดีทุกคนด้วยนะคะสวัสดีด้วยนะคะคุณกินอะไร ตอนแรกใหม่ตั้งใจว่าจะออกไปกินข้างนอกคือจะออกไปกินแบบ เป็นเหมือนชาบูเสียบไม้อะไรอย่างเงี้ยตั้งใจจะกินชาบูเสียบไม้แต่มัน ก็ไม่ค่อยอยากกินชาบูก็เลยแบบว่าเอาข้าวผัดสั่งง่ายๆข้าวผัดเอา กินเป็นย่างโอ้โห พี่ใหม่กินข้าวยังคะยังไม่ได้กินค่ะนี่ก็รอข้าวมาส่งอยู่นะในระหว่างที่ไลฟ์ก็ ก่อนไลฟ์ก็คือมีการแบบ ติ๊กติ๊กติ๊กข้าวนิดนึง <laughs> รอข้าวมาส่งอยู่ค่ะก็อาจจะมีช่วงนึงที่นิ่งไปแป๊บนึง นิ่งไปเอาข้าว จริงๆใจจริงก็แบบ จะได้มาในเวแบบกินข้าวโชว์ให้ดูมันก็ไม่ใช่ <laughs> เราก็แอมใหม่ก็แอมบ่อยมากเลยอ่ะเดี๋ยวอาจจะต้องแบบจุ๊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 บน้ำนิดหน่อย เดี๋ยวกินนิดหน่อยขออนุญาตนะคะ โอเค ดีขึ้นไหม เฮ้ย นี่ไงดีขึ้นปะไม่ต่างกันเลย <laughs> ไม่ต่างกันเลยคิดมาก <laughs> คิดคือไม่ใช่คิดมากคิดไปเองว่าเปลี่ยนมันเปลี่ยนขึ้นไหมอันนี้ก็คือจิบน้ำเล็กๆน้อยๆนะคะ ไหมเล่าเรื่องนี้ก่อนคือเสียงหล่อขึ้นอุ้ย เสียงหล่อขึ้นเยอะเลยเหรอคะ ดีใจนะที่คิดอย่างนั้นน่ะเพราะว่าฉันเองก็เป็นคนหล่ออยู่แล้วนะ <laughs> ผมปุ๊บหล่อปั๊บ คือจิบปุ๊บหล่อปั๊บเลย น้ำตา อะไรคะเป๊ปซี่ค่ะ <laughs> เป๊ปซี่เย็นๆแต่ช่วงเนี้ยไหมแบบว่ามีปัญหาเรื่องคอ คือมันมีปัญหาเรื่องคอนี่มันไม่ได้หมายถึงว่าแบบแบบคอ ไม่ใช่คอเจ็บเป็นฟิลอะไรงั้นนะคือเหมือนด้วยความที่ช่วงเนี้ยมันเป็นเหมือนหน้าอากาศมันเปลี่ยนใช่ปะพออากาศมันเปลี่ยนปุ๊บสิ่งที่ตามมาคือแบบมีเสมหะคิดดูดิว่าเสมหะตรงเนี้ยมันอยู่กับไหมมาตั้งแต่แบบ วีคก่อนเลยนะ ที่ไหมเคยเล่าแบบเล่าบ่นๆอยู่ในแบบตาม มันจะมีไม่ใช่วีคที่แล้วปะนะใช่วีคที่แล้วแหละที่แบบไหมบิดไลฟ์บ่อยๆอ่ะเพราะว่าตัวเองไม่สบายอ่ะโอ้ตอนนั้นคือแบบตอนนั้นคือหนักกว่าตอนนี้อีกคือตอนเนี้ยมันดีขึ้นเพราะว่าโอเคเราก็มีการแบบว่าจิบน้ำน้ำอุ่นน้ำเปล่าอะไรเงี้ยโดยที่แบบลดน้ำเย็นลงบ้างปกติไหมชอบกินน้ำเย็นไง ทำไมครับเนาะนึกว่ากินเก๊กฮวย <laughs> อ๋อสวัสดีนะครับ ทำไมนอนตกหมอนแม่ไม่ใช่ <laughs> แม่นอนตกหมอน มันแอร์คือแอร์ห้องแอร์ตำหนักใหม่อ่ะมันในนี่มันแอร์มันตกมาที่ตัวใหม่ตรงๆไง get ปะแล้วแบบว่าเวลาเราแบบเวลาลมแอร์มันแบบมันพัดอ่ะมันพัดลงอ่ะคือมันจะเกิดสิ่งที่เรียกว่าไอ้นี่ไงแบบ ลมแอร์อะไรทุกอย่างทุกอย่างทุกอย่างอ่ะ แล้วก็มอไซค์ที่ขับตัดหน้าไปเมื่อกี้นะคะ โอ้ย <laughs> จะบ้า กำลังคุยซีเรียสกำลังคุยจริงจังมอไซค์ตัดผ่าน ทุกคนน่าจะได้ยินนะเพราะว่ามันดังมาก แหมหน้าตำหนักไอ้หน้าตำหนักมันมอไซค์มันเยอะเว้ย <laughs> หน้าตำหนักมอไซค์มันเยอะเว้ยไม่รู้ทุกคนได้ยินไหมนะคะแต่ก็ถ้าได้ยินก็ขออภัยด้วยนะ <laughs> ไม่ได้ตั้งใจแต่มัน คือมันจะมีอยู่ช่วงหนึ่งที่เขาจะแบบขับกันดังๆอ่ะหมาย <laughs> ทำอะไรไม่ได้เท่าไหร่ <laughs> ไม่ได้ยินครับอ๋อไม่ได้ยินเหรอโอเคไม่ได้ยินโอเคค่ะได้ยินแค่ใหม่พอนะ <laughs> ขอโปรดได้ยินแค่ใหม่พอแต่สิ เอาเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว เดี๋ยว <laughs> เดี๋ยวนั้นแล้วไหนบอกแล้วไหนคุณโดโรบอกว่าไม่ได้ยินงง สรุปก็ได้ยินไหมได้ยินใช่ไหม <laughs> เดี๋ยวนะขับจนถึงขั้นบอกได้เลยเหรอว่าเวฟอะไรอะเกินเกิน ไม่ได้ยินโอเค แล้วไป <laughs> เพราะเสียงมันดังมากเสียงมันดังมากก็เลยถามไง ของมันดังโอ้โหสุดๆอะ ทำใช่ไม่ได้ยิน ไม่ได้ยินไม่ได้ยินก็ไม่คุณโดโดไม่ได้ยินคุณกีฬา <laughs> ไม่ได้ยินก็ถูกแล้วไม่ได้ยินก็ถูกแล้วแต่ได้ยินทำไมล่ะโอ้ ว่าแต่ช่วงนี้มีดราม่าอะไรแบบหนักๆแปลกๆปะ ก็คือจะณตอนเนี้ยที่ไหมเจอแบบเจอนะก็คงไม่พ้นเรื่องไข่เจียวปูนะแต่ไข่เจียวปูมันดราม่ามาตั้งแต่วีคก่อนแล้วมั้ง แต่นี่ก็ไม่ได้แบบคือนี่ไม่ได้ตามอะไรกับข่าวทางนี้มากเพราะรู้สึกว่า คือมันเป็นราคาที่เอาตามตรงนะ ไหมแบบ ไหมเอื้อมมันไม่ถึงจริงๆอ่ะเออเฮ้ยเดี๋ยวนะขออนุญาตนะคะเดี๋ยวไหมขอไปส่ง <laughs> ขอไปเอาข้าวก่อนนะเดี๋ยวมา